สวัสดีค่ะพี่ๆน้องๆชาวสวนชาวไร่มันสำปะหลังทุกท่านนะคะป้าจอยเกษตร 5G มาอีกแล้วนะคะทุกคนคลิปนี้มาดูว่า ทำยังไงมันสำปะหลังของเราถึงหัวใหญ่ และยาวและดก แล้วก็น้ำหนักดีเปอร์เซ็นต์แป้งสูงนะคะ การปลูกมันสำปะหลังไม่ใช่เรื่องยากสำหรับผู้ที่เป็นชาวเกษตรกรผู้ที่รู้หลักการแล้วนะคะแต่สำหรับมือใหม่ เราก็ต้องศึกษาว่าเราควรทำอย่างไรนะคะมี รายละเอียดในคลิปนะคะทุกท่าน เราไปดูรายละเอียดกันค่ะเริ่มต้นตั้งแต่วันที่เราปลูกครั้งแรกนะคะ เพื่อให้หัวมันมีพื้นที่ในการเจริญเติบโตทั้งนี้การยกร่องก็มีส่วนในการช่วยเก็บความชื้นและระบายน้ำส่วนเกินในดินได้ด้วยนะคะแต่มีข้อควรระวังก็คือไม่ควรยกร่องปลูกแคบและแหลมในลักษณะสามเหลี่ยมนะคะทุกคนเนื่องจากเมื่อเข้าช่วง 4-5 เดือนหลังจากที่เราปลูกนะคะที่หัวมันสำปะหลังเริ่มขยายใหญ่ขึ้นหัวมันของเราจะลอยโผล่พ้นดินออกด้านข้างร่องได้นะคะเพราะว่า ดินของเราจะมีการยกร่องแคบนะคะเพราะฉะนั้นการยกร่องก็เป็นสิ่งสำคัญด้วยเช่นเดียวกันนะคะเราต้องยกร่องให้ร่องใหญ่นะคะทุกคน ร่องใหญ่นี่ก็คือ ระยะห่างก็จะเป็นเมตร30ถึง1เมตร50นะคะส่วนระยะต้นที่เราปลูกก็จะประมาณ80เซนติเมตรด้วยกันนะคะพอมันโตขึ้นระดับนี้จะออกมาลักษณะนี้นะคะทุกคนง่ายต่อการฉีดพ่นสารกำจัดวัชพืชด้วยนะคะ แปลงของเราต้องสะอาดนะคะทุกคนสำหรับผู้ที่อยากให้หัวมันใหญ่ยาวแล้วก็ดกนะคะสำคัญตั้งแต่เริ่มต้นยกร่องแล้วก็มาปลูกแล้วก็มาบำรุงนะคะทุกคน การใส่ปุ๋ยรองก้นหลุมป้าจอยเกษตร 5G ได้เคยลงคลิปไปแล้วนะคะสำหรับการ ใส่ปุ๋ยตั้งแต่วันที่เราเริ่มปลูกสามารถย้อนหลังไปดูได้นะคะ หนึ่งในปัญหาที่เกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังมักเจอก็คือผลผลิตตกต่ำจากดินเสื่อมนะคะทุกคนเนื่องจากพื้นที่ปลูกส่วนใหญ่เป็นดินร่วนปนทรายหรือดินทราย ซึ่งมีความอุดมสมบูรณ์ต่ำและง่ายต่อการชะล้างหากปลูกมันสำปะหลังต่อเนื่องกันนานๆโดยขาดการบำรุงดินอาจส่งผลให้ผลผลิตลดลงเรื่อยๆจะเหลือแค่เฉลี่ยปีละ300กิโลต่อไร่เท่านั้นเองนะคะ บางท่านชาวไร่มันสำปะหลังของเราก็จะปลูกมันสำปะหลังอยู่ที่100ไร่200ไร่ซึ่งคือการบำรุงดินก็จะยากต่อการบำรุงดูแลนะคะทุกท่าน ถ้าเกิดว่าดินเสื่อมแล้วเราก็ต้องมีการปรับปรุงดินนะคะ ถ้าไม่ปรับปรุงดินนี้ มันจะทำให้ผลผลิตของเราตกต่ำลงทุกปีดังที่กล่าวในข้างต้นนั้นแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นการปลูกมันสำปะหลัง เราจะบำรุงดินให้งามอยู่ที่3 ถึง 4 ปีนะคะ พอเราปลูกประมาณ 3 ปี 4 ปีเราก็ปรับเปลี่ยนหมุนเวียนเป็นใส่ข้าวโพดบ้าง ใส่เป็นพืชอย่างอื่น หรือไม่ก็นำฝุ่นขี้ไก่แกลบ หรือไม่ก็มูลสัตว์ มูลวัว มูลหมูก็แล้วแต่นะคะทุกคน แต่ถ้าเกิดเราปลูกในลักษณะที่ 100-200 ไร่ เราจะไม่สามารถหาวัตถุดิบแบบนี้มาบำรุงดินของเรานะคะ อยากจะแนะนำพี่น้องของเราชาวไร่มันสำปะหลังที่มีพื้นที่เยอะๆในการปรับปรุงดินก็คือสับเปลี่ยนหมุนเวียนปลูกพืชนั่นเองนะคะทุกคน 3 ปีแรกเราปลูกมันสำปะหลัง พอหลังจาก 3 ปีปุ๊บเราก็ใส่ข้าวโพดไป คือตัวนี้จะปรับปรุงดินได้ดีมากเลยนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นเราก็ต้องปรับเปลี่ยนหมุนเวียนแบบนี้ตลอดนะคะ แล้วอีกอย่างคือจะทำให้มันสำปะหลังของเราหัวจะไม่เน่าด้วยนะคะ แต่ถ้าเราปลูกในลักษณะที่ 5 ปี 10 ปี ไม่ปรับเปลี่ยนหมุนเวียนพืชของเราจะทำให้หัวมันของเราเป็นเชื้อราได้นะคะ ตัวนี้คือจะมีเชื้อโรคในดินของเรานะคะ และอีกอย่างจุดสำคัญของการปลูกมันสำปะหลังให้ประสบผลสำเร็จก็คือต้องควบคุมต้นทุนให้ได้ก่อนนะคะทุกคน และวางแผนการปลูกให้เป็นระบบต้องอาศัยความใส่ใจในทุกขั้นตอนที่สำคัญเช่น ช่วงการเตรียมแปลงนะคะทุกคน การเตรียมท่อนพันธุ์ก็สำคัญนะคะ และการบำรุงถ้าเราทำอย่างพิถีพิถันถูกหลักถูกช่วงเวลาก็จะทำให้ควบคุมต้นทุนได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะสำหรับสายพันธุ์ของมันสำปะหลังที่ทางบ้านป้าจอยเลือกที่จะปลูกกันก็คือพันธุ์ CFR นะคะ เนื่องจากทนแล้งผลผลิตสูง เหมาะสำหรับปลูกในภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ และก็มีภูมิต้านทานต่อโรคไวรัสใบด่างด้วยนะคะ แล้วก็มันพันธุ์นี้ทางบ้านป้าจอยจะนิยมปลูกกันแทบทุกหลังคาเรือนเลยนะคะ ทุกคน เพราะว่าหัวมันเขาก็จะเป็นหัวมันที่ยาวใหญ่แล้วก็ดกด้วยนะคะ แต่ละพื้นที่อาจจะปลูกไม่เหมือนกัน อาจจะเลือกท่อนสายพันธุ์ที่แตกต่างกันนะคะ นั่นก็คือเกิดอยู่กับการสภาพของดินฟ้าอากาศ แล้วก็พื้นดินของเราว่ามีแร่ธาตุมากน้อยเพียงใดนะคะ การบำรุงก็เป็นสิ่งสำคัญด้วยนะคะ ทุกคน เพราะฉะนั้นแต่ละพื้นที่แต่ละสายพันธุ์จะปลูกไม่เหมือนกันรายได้เราก็จะไม่เหมือนกันนะคะ ปกติทุกวันนี้ทางบ้านป้าจอยก็ได้รายได้อยู่ที่ไร่ละ 5 ตัน บางคนก็ได้ 8 ตันด้วยกันนะคะ นั่นก็คือขึ้นอยู่กับการบำรุงที่ป้าจอยได้เล่ากันมานะคะ ทุกคน ตัวนี้ก็เป็นข้าวโพดนะคะ เพราะว่าทางบ้านป้าจอยจะเน้นข้าวโพดแล้วก็มันสำปะหลังด้วยกันนะคะ ผู้ใดที่สนใจเกี่ยวกับคลิปวิธีการปลูกข้าวโพด วิธีการบำรุงข้าวโพดก็สามารถย้อนไปดูคลิปของป้าจอยได้นะคะ เพราะว่าป้าจอยจะคลุกคลีอยู่กับการเกษตรถึงไม่เก่ง แต่ก็พอแนะนำพี่น้องของเราได้สำหรับมือใหม่นะคะ ทุกคนสำหรับผู้ที่ผ่านการปลูกผู้ที่ชำนาญแล้วก็ขออภัยผู้ที่มีความรู้มากกว่าเรานะคะ ช่วงที่ปลูกมันสำปะหลังเหมาะที่สุดก็คือต้นปีนะคะ ทุกคนฝนที่จะมาฝนมาส่าใหญ่นะส่าใหญ่ครั้งแรกนี้เราสามารถไถแล้วก็ปลูกได้นะคะ ทุกท่านนี่ค่ะ เราจะปลูกในลักษณะนี้นะคะ ใช้แรงงานคนนะคะ ทุกคนหลังจากที่เราปลูกเสร็จสรรพเรียบร้อยผ่านไปประมาณ1สัปดาห์ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ทุกคน การปลูกมันสำปะหลังเราต้องเตรียมให้พร้อมคือฉีดหลังจากที่เราปลูกเสร็จสรรพเรียบร้อยก็ฉีดพ่นสารคุมหญ้านะคะ สารคุมหญ้า พอโตมาสักระยะหนึ่งเราก็ฉีดพ่นกำจัดวัชพืช การคุมหญ้ากับการกำจัดต่างกันนะคะ ทุกคนคุมหญ้าก็คือคุมเมล็ดไม่ให้หญ้างอกนั่นเองนะคะ การกำจัดวัชพืชก็คือหมายถึงหญ้าที่เกิดขึ้นโผล่จากดินแล้วเราก็ไปฉีดพ่นทับหญ้า คือจะได้ผลหญ้าตายที่สุดนะคะ เราก็ต้องคอยหมั่นดูแลเอาใจใส่ผลผลิตของเราด้วยตั้งแต่เริ่มต้นปลูกนะคะ ทุกคน ถ้าเกิดมันสำปะหลังเพลี้ยลง แล้วก็ใช้สารกำจัดเพลี้ยฉีดพ่นด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเพลี้ยลงแล้วก็จะหยุดการเจริญเติบโตทันทีนะคะ ส่วนแปลงของมันสำปะหลังเขาจะไม่ชอบหญ้าที่รกนะคะ ถ้าเกิดหญ้ารกจะทำให้มันไม่เจริญเติบโตจะไม่ลงหัวในช่วงระยะสุดท้ายของการเก็บเกี่ยวนะคะ ทุกคน เพราะฉะนั้นแปลงของมันสำปะหลังของเราต้องไม่มีหญ้านะคะ ส่วนป้าจอยจะใช้สารกำจัดวัชพืชตัวไหนนั้นป้าจอยได้ลงคลิปไปให้พี่น้องของเราได้รับรู้กันแล้วนะคะหญ้าจะตายดีมากๆเลยนะคะทุกคนหลังจากที่เรากำจัดหญ้าเสร็จแล้วเราก็ใส่ปุ๋ยด้วยนะคะหยอดใส่เลยค่ะ ทุกคนไม่ได้หว่านนะคะ เพราะว่าช่วงนี้รากมันสำปะหลังของเรายังออกไม่ไกลพอที่จะหว่านได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องหยอดปุ๋ยข้างๆของต้นของมันสำปะหลังของเรานะคะ นี่ค่ะทุกคนหญ้าตายดีมากๆเลยโดยที่ทำให้มันของเราไม่แพ้นะคะ เราเริ่มดูแลตั้งแต่ช่วงที่เราปลูกไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้เก็บผลผลิตนะคะ ทุกคน เพราะฉะนั้นการที่เราดูแลคือส่งผลผลิตให้เราได้รับอย่างเต็มที่นะคะ ก็จะออกมาแบบนี้นะคะ ทุกท่าน ตัวนี้จะได้ไร่ละ8ตันด้วยกันนะคะ บางคนก็ได้แค่ไร่ละ3ตัน ก็มีนะคะทุกคนจะไม่เหมือนกันนะคะ เพราะว่าแตกต่างกันที่การบำรุงแล้วก็การใส่ใจนะคะ มันสำปะหลังของเราจะไม่ชอบหญ้ารกนะคะ ทุกท่าน ถ้าหญ้ารกเนี่ยจบทันทีเลยนะคะ หัวมันของเราจะออกไม่ยาวนะคะ ทุกคนเขาจะเป็นหัวมันที่สั้นนะคะ เพราะฉะนั้นการคุมหญ้าการฉีดพ่นสำคัญที่สุดนะคะ ทุกคนนี่ดูแปลงของมันสำปะหลังของเรานะคะ ตัวนี้ป้าจอยฉีดพ่นแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะคะ นี่ค่ะทุกคนต่อไปจะเป็นการกระบวนการที่เขาจะลงหัวแล้วนะคะ ต่อไปก็จะเป็นการระเบิดหัวอีกทีหนึ่งนะคะ ทุกคน ตัวนี้เราได้ทำคลิปไปตามขั้นตอนที่มันสำปะหลังเราเจริญเติบโตนะคะ ทุกท่าน คลิปนี้ป้าจอยเกษตร 5G หวังว่าทุกท่านคงได้รับความรู้ในคลิปนี้นะคะป้าจอยเกษตร 5G ขอลาทุกท่านไปก่อน พบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีค่ะ